มาแล้ว หมดเกลี้ยง แป๊บเดียว ไม่เหลือ เอ๊ะ หายวับไปกับตาเลย ขอบคุณแม่ตูด้วยจ้ะเด้อ เด็กน้อยมักหลายจ้ะ เด็กๆชอบมาก อาหารเปียกคลุก คลุกอาหารเม็ด ชอบมากจ้ะ กินเกลี้ยงเลย กินข้างบนไม่พอ มากินแย่งกินเขากินข้างล่างอีก เห็นไหมพี่น้อง แป๊บเดียวหายวับไปกับตาเลย หายวับไปกับตา เกลี้ยงเลย ไม่เหลือ ชอบจริงๆเลย โอ้ย ชอบมาก พี่น้องเอ้ย มักหลายเบิ่งดูนะ ท้อง ดูท้อง โอ้โห มันก็กินได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่สุ แมวชอบมาก อาหารเปียกคลุกใส่อาหารเม็ดพี่น้อง กินซะเกลี้ยงเลย ถ้ากินอย่างนี้รับรองเลย ไม่ถึง 2 อาทิตย์แล้วอ้วน โอ้ย เนื้อปริแน่เลย กินหมดเกลี้ยงเลยนะพี่น้อง ไม่เหลือเลยนะเนี่ย กินจริงๆ จังๆ เลยนะ เอากินจริงๆ จังๆ เลย เดี๋ยวตอนเช้าต้องเอาไปคลุกข้างในแล้วค่อยเอามาแบ่งให้ ถ้าคลุกอย่างเงี้ยไม่ไหว แย่งกันกินอยู่แหละ เดี๋ยวเอาไปคลุกใส่ถัง คลุกใส่ถังก่อน คลุกใส่ถังแล้วก็ โอ้ ขยำใส่ทุกเม็ด กินทุกเม็ดเลยเนาะ ดูดิ ดูขุนศึกกินเลย ขุนศึกกินไม่เหลือเลยนะ เห็นไหมนะ อันนี้กันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง